ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าบริเวณเลียบทางด่วนนะครับ ซึ่งจุดนี้เลยจากโลตัสมาได้ประมาณ 200 เมตรนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูตลาดกัน ซึ่งเราเรียกตลาดนี้ว่าเหมือนตลาดเฉพาะกิจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตลาดนี้มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ
เป็นอีกหนึ่งตลาดดีๆที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเป็นอย่างมากในการดำรงชีวิตช่วงวิกฤตน้ำท่วมเพราะตลาดแห่งนี้คือตลาดที่ขายเฉพาะอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตที่อยู่กับภัยน้ำท่วมโดยตลาดแห่งนี้จะจำหน่ายอุปกรณ์หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อชูชีพรองเท้าบูทกันน้ำ ถุงคลุมรถ EM ฆ่าเชื้อ รวมไปถึงเครื่องสูบน้ำและยังมีอื่นๆอีกมากมาย
ครับผมแล้วผมก็มีอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านนี้ขายอะไรนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณป้านี่ขายอะไร
ขาย หัวเชื้อค่ะ
หัวเชื้อ
บำบัดน้ำเสียน้ำเน่าค่ะ
อ๋อหัวเชื้อนี่ใช้ยังไงครับ
ใช้กับผสมในน้ำได้เลยค่ะ ที่น้ำเน่ามานะคะ
อ๋อแล้วราคา
หรือในห้องน้ำก็ได้ค่ะ
อ๋อแล้วราคาตกขวดหนึ่งนี่เท่าไหร่
ลิตรหนึ่งขายแค่75 บาทค่ะ
75 บาทต่อแกลลอนเล็กๆอ๋อ
แกลลอน1 ลิตรค่ะ ค่ะ
แล้วคุณป้าทราบได้ไงว่าตลาดตรงนี้นี่เขาตั้งขายของพวกของ
มาอยู่แถวนี้น้ำท่วมด้วยค่ะ
บ้านอยู่แถวนี้มาขายได้กี่วันแล้วครับ
เพิ่งมาขายค่ะ น้ำท่วมด้วยค่ะ
คนเริ่มเยอะขึ้นไหมครับ
เริ่มเยอะขึ้นค่ะ
แล้วขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
มาตั้งแต่ตอนบ่ายค่ะจะหมดแล้วค่ะ จะไม่มีของแล้วค่ะ
ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านร้านหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าร้านนี้เขาขายอะไรสวัสดีครับ
ค่ะก็
ครับผมร้านพี่นี่ขายอะไรบ้างครับ
จะขายเทปผ้าของญี่ปุ่นนะคะ เป็นยี่ห้อคิคุซุยเป็นเทปผ้ากันน้ำ
เป็นเทปกันน้ำซึ่งเอาไว้ใช้พัน
ก็เอาไว้ติดปลั๊กไฟแล้วก็ซีลกระจกประตูหน้าต่างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ซีลพื้นกันน้ำ
อันนี้ขายม้วนละเท่าไหร่ครับ
อันนี้220ค่ะ เป็น3 นิ้วแล้วก็2 นิ้วจะ160
ส่วน
อันนี้เป็นรองเท้าบูทอะค่ะ
ครับผม
กันน้ำ
กันน้ำ
ค่ะคู่ 280
ขายคู่200 บาท
ค่ะ
คือพี่ตั้งขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ๋อมาบ่ายโมงอะค่ะ
บ่ายโมง
ค่ะ
ถึง
ถึงไม่แน่ค่ะ แล้วแต่
ครับขอบคุณนะครับ
ตลาดเฉพาะกิจถือเป็นตลาดที่เป็นประโยชน์กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยในตอนนี้เป็นอย่างมาก อีกทั้งยังช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับพี่น้องประชาชน ส่วนใครสนใจก็สามารถไปเดินช็อปกันได้ที่บริเวณเลียบทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์นะครับ เลยห้างโลตัสมาประมาณ 100 เมตร
มาซื้อรองเท้าบูทค่ะ
อ๋อ <laughs> ถูกใจกับราคาไหมครับที่นี่
ก็โอเคนะคะ ยางนิ่มดีด้วยราคาก็โอเค
วันนี้ซื้อไปกี่คู่แล้ว
ยังไม่มีเบอร์เลยค่ะ หาไซส์ไม่ได้
ไปเรื่อยๆ
ใช่ๆเดี๋ยวก็ลองดูข้างหน้าเอาค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ตลาดเฉพาะกิจจะเปิดในช่วงเวลา 11 โมงจนถึงหัวค่ำพ่อค้าแม่ค้าอำนวยความสะดวกกันได้ขนาดนี้ใครสนใจอย่าพลาดกันนะครับ
ครับผมและนี่ก็คือบริเวณถนนเลียบทางด่วนนะครับที่เราเรียกว่าตลาดเฉพาะกิจนะครับผมหวังว่าตลาดแห่งนี้นะครับจะมีประโยชน์กับสำหรับผู้ประสบอุทกภัยหลาย ๆ ท่านนะครับคือถ้าเผื่อว่าต้องการหาสิ่งของสิ่งอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับอุปกรณ์น้ำท่วมทั้งหลายเนี่ยตลาดนี้เหมาะที่สุดเลยครับ ตลาดนี้นะครับจะอยู่ช่วงบริเวณเลียบทางด่วนเลยโลตัสมาประมาณ 100 เมตรนะครับซึ่งเป็นทางยาวไปเลย ส่วนจะเปิดให้บริการนั้นก็คือช่วงเวลาบ่ายโมงจนไปจนถึงค่ำนะครับร้านค้าน่าจะเริ่มเยอะในช่วงค่ำสุดนะครับ ยังไงแล้วผมหวังว่าตลาดนี้คงเป็นประโยชน์กับผู้ประสบอุทกภัยนะครับ